Ciao a tutti! Oggi visiteremo le strade romane della Gallia e i suoi archi al villaggio di Donas. สวัสดีค่ะป้าเจสะใภ้อิตาลี ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ป้าเจจะพาทุกคนมาเที่ยวที่หมู่บ้านโดนัสค่ะ ไปดูถนนโรมันของกอลและซุ้มประตูกันค่ะทุกคน ป้าเจและลุงฟา พร้อมที่จะพาทุกๆคนเดินไปชมกันแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ไปค่ะ เราไปด้วยกันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ รถไฟกำลังมาค่ะ เรารอให้รถไฟผ่านไปก่อนนะคะ เราเดินไปตรงฝั่งนู้นกันเลยค่ะ ลุงฟ้าเขาก็ดูรถไฟเพลินใช่ค่ะ ไปค่ะ เราเดินไปกันเลยค่ะ ข้ามไปตรงฝั่งตรงนู้นนะคะ ทุกคน จะเห็นตึกฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ทางรถไฟตรงแยกซ้ายเนี่ยจะขึ้นไปทางเหนือค่ะ ไปทาง aosta ค่ะ ส่วนรางด้านนี้ด้านขวาก็ลงไปทางมิลานค่ะ ไปทางมิลาน มาถึงตรงทางแยกค่ะ ป้าก็เลยบอกกับลุงฟ้าว่า
Dove?
เราเดินไปทางซ้ายมือดีกว่าวันนี้ เพราะว่าเราจะไปดูถนนโรมันแล้วก็ซุ้มประตูกันนะคะ แล้วก็ด้านนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นถนนที่เมื่อกี้นี้เราเดินข้ามกันมาค่ะ
Mm.
เอาไว้โอกาสหน้า
Dove? Vivo?
พวกเราเดินไปชมหมู่บ้านทางด้านขวามือกันค่ะ
Mm.
ส่วนวันนี้เราแยกมาทางซ้ายกันค่ะ ไปค่ะทุกคน เหนื่อยกันไหมคะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
Bene. Mm. Guarda molto
อืม
Mm.
ปูเนาะ ป้าเจมัวแต่เหลียวซ้ายแลขวา นะคะ ป้าเห็นเขามีต้นไม้ปลูกตรงหน้าบ้าน ป้าก็ไปถ่ายรูปกับเขาไว้ คุณฟ้าเลยยืนเตะจุ้ยรอค่ะ นะคะ คงจะคิดว่าป้าเนี่ยชอบเดินแวะไปตามทางค่ะ ไปค่ะ เราเดินตามลุงฟ้ากันไปเลยค่ะ ลุงฟ้าบอกถึงแล้วถึงแล้ว ขวามือนี่ค่ะ เดี๋ยวเราแยกขวามือออกทางถนนใหญ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นถนนโรมันของกอร์มและซุ้มประตูที่ป้าเจจะพาทุกคนมาเดินดูกันค่ะ ทุกคนคะ ถนนโรมันแห่งกอและซุ้มประตูนี้นะคะ เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะเชื่อมต่อกรุงโรมกับหุบเขาโรมันค่ะ ด้านหน้าของเราก็คือหุบเขาโรมันนะคะ หรือหุบเขา aosta แล้วก็ตรงด้านหลังจะเป็น กรุงโรมค่ะ ที่จะไปกรุงโรมนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยมีความยาวนะคะ มีความยาว 221 เมตรค่ะ มีความหนา 4 เมตร สูง 4 เมตร แล้วก็กว้าง 3 เมตรค่ะ ในยุคกลาง จะใช้ถนนโรมันแห่งกอและซุ้มประตูนี้เป็นประตูเข้าสู่หมู่บ้าน ซึ่งจะปิดในตอนกลางคืน จะมีภูเขาขนาบข้างแล้วก็แม่น้ำขนาบข้างนะคะ ป้าเจและลุงฟ้าขอเชิญทุกคนรับชม บรรยากาศ และความสวยงามของ ถนนโรมันของกอลและซุ้มประตูกันค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya.
ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่วันนี้มาเที่ยวอิตาลีกับป้าเจสะใภ้อิตาลี ฝากกดติดตามกดไลค์ และกดแชร์ให้ป้าเจสะใภ้อิตาลีด้วยค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากป้าเจสะใภ้อิตาลีสวัสดีค่ะ Ci vediamo nel prossimo video. Ciao.